คือทุกคนเนี่ย
ประเด็น อ่า
ที่มาผมก็เยอะนะ
อืม
ทุกคนต้องการพืชวิเศษแค่ขุดหลุมปลูกแล้วรวยอ่ะ
เนี่ย
คือปัญหาแค่นี้ไม่นั้นอ่ะรวยทั้งประเทศแล้วล่ะ
ไปเอาน้ำร้อนให้ มันไม่ร้อนเลย
คือ
เวลารถติดจะไปลากอีก
สมมุติว่าพี่บอกว่าทางใต้เนี่ยเราจะก้าวกันไปยังไงเนี่ย
อ่า อืม
ต้องเรียกผู้นำมาคุยกันก่อน ถ้าผู้นำคุยไม่ได้ก็ทะเลาะกันไปเลย คุณเก่งเรื่องไหนคุณก็เก่งไปเลยนะทางนี้เก่งทางนี้ก็เก่งไปเลย
อืม
แล้วก็ทีนี้มาผลึกตกผลึกว่าทางใต้เนี่ย
อืม
โชคดีอย่างหนึ่งคือไผ่เกือบทุกชนิดทั่วโลกสามารถเติบโตได้ที่ทางใต้
อืม
แต่มันจะโตดีไม่ดีเนี่ย
เรื่อง
ก็อีกเรื่องหนึ่งวันนี้ผมเป็นคนหาเรื่องนะผมคนหาเรื่องบอกพี่วิกรมว่าเนี่ยเราจะมาถอดบทเรียนโดยที่ว่าจิ้มว่าคนนั้นต้องมาคนนี้ต้องมา
อืม อืม อืม
ผมชื่นชมคุณเก๋อย่างหนึ่ง
อืม
ถ้าสมมติว่าทุกคนจะบอกว่าฉันจะปลูกไผ่เพื่อการพาณิชย์เนี่ย จะปลูกไผ่เพื่อขายเพื่อทำธุรกิจ
อืม
ต้องให้นักธุรกิจเป็นคนเริ่มไม่ดู
อืม
ไม่ใช่ไอ้ปราชญ์
อืม
ก็แค่ผสมปุ๋ยแล้วก็ยัดเข้าไปตรวจดินนู่นนี่นั่น แต่พอเข้ากระบวนการซื้อขายจริงๆเนี่ยมันจะติด
อืม
ตรงไม่มีประสบการณ์ว่าซื้อขายกันยังไงนู่นนี่นั่น
คือมันต้องมีเนี่ยเหมือนที่เรามาวันนี้มีทุกคนทุกขั้นตอน อันนี้คนอยู่พื้นที่
อืม
อันนี้คน
ไอ้ สะสม
ทำพัน
ทดลอง
ทำพันสะสม
เออสะสม
วิจัยสะสม
อ่า
คนนี้
แปลงใหญ่เชิงพาณิชย์จริงๆแหละ
เชิงพาณิชย์
อืม
คนนี้ลองผิดลองถูกอยู่
ไม่เหมือนเนี่ยที่ ผมโตมาสามจังหวัดก็ต้องยกตัวอย่างสามจังหวัด
อืม
คำว่าไผ่จิ้มจุนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่สปตสร้างภาพไว้ใหญ่โตนะ
อืม
ทำให้คนแบบอยากปลูกไผ่และตอนนี้คนเริ่มมีปัญหาคนที่ปลูก
ครับผมใช่ใช่ครับ
เออ
เราจะไปนี่เนี่ยคือตอนแรกภาพคำว่า
ต้องไปช่วยเขา
ผมเนี่ยอยู่เป็นรองผู้ว่าอยู่ที่ก่อนคำ
ช่วยยากอ่ะช่วยควันทิ้งเลย
ว่าจิ้มจุนนี่กู
เจอนี่เจอของจริงเลยวันนี้
ผมก็คิดว่าเป็นไผ่จากเกาหลีอ่ะที่ก็บอกก็เอามาแล้วก็
คือทุกหน่วยงานราชการลุมโต๊ะกันเลยอ่ะมาเล่นตัวนี้แต่ว่า
แล้วก็สปตสร้างภาพนี้ให้ชาวบ้านมีความหวังต่อไปกูจิ้มจุนกูรวยแน่เลยก็ปลูกกันก็ที่พันที่แจกแต่
โอ้ เนี่ย
ทีนี้วกกลับมาเอาวกกลับไปเก๋ก่อน
ประเด็นนี้คือ คือทุกคนเนี่ย
ประเด็น อ่า
ที่มาผมก็เยอะนะ
อืม
ทุกคนต้องการพืชวิเศษแค่ขุดหลุมปลูกแล้วรวยอ่ะ
เนี่ย
อืม
คือปัญหาแค่นี้ไม่นั้นอ่ะรวยทั้งประเทศแล้วล่ะ
ไปเอาน้ำร้อนให้ มันไม่ร้อนเลย
คือตัวรถ
มันต้องถามใจตัวเอง
คือรถไม่ดีอ่ะคุณก็เข้าเส้นชัยได้
ถาม
อืม
ถ้าคุณความสามารถอ่ะจริงๆ
ใจตัวเอง
อืม
อ่ะไม่ตัวไผ่ก็แค่องค์ประกอบคือช่วยส่งเสริมถ้าคุณเลือกดีแล้วก็ตัวคนคุณดีด้วยเนี่ยมันก็จะไปไกลอย่างถูกตัวถูกที่ถูกเวลาเพลงอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะประกอบแต่ถ้าว่า
องค์ประกอบ ใช่ ใช่
ต่อให้ไผ่ไม่ดีไผ่ที่แบบต่อว่าอย่างแย่ๆแล้วเนี่ย
อืม
แต่ถ้าเจอคนดีคนที่ศักยภาพพออย่างไผ่รวกเนี่ย
อืม
คุณก็ชนะยางกับปาล์มได้ผมกล้านะเนี่ย
อืม
ให้ผมปลูกไผ่รวก10 ไร่เนี่ยผมเอาชนะยางปาล์มได้แต่ทำไมผมไม่เลือกไผ่รวก
อืม อืมอืม อืม
อ้าวเพราะผมมีตัวที่ดีกว่าเลยผมไม่ไปปลูกทำไมอ่ะผมมีลายพนายผมมีจาว่าแบ็กมีอะไรแ
ดีกว่าอ่า
เนี่ย
ล้วผมมีวิธีการนะ
อืม
ก็ สมมุติว่าต้นทุน ช่วงแรกเนี่ยเราซื้อพันธุ์มาแพงกว่าก็จริงแต่โอกาสขายถูกเนี่ยยังมีแต่ถ้าซื้อพันธุ์ถูกทำให้ถูกกว่านั้นอ่ะมันยากแล้วครับ
พอท่านประวิตรไอ้ <laughs> ไม่น่าจะชื่อก็พอดีท่านรัฐมนตรีมาระดับบิ๊กของประเทศนะ
อ่า
สปตก็ตัวไข่เนี่ยโอ้ยนี่จิ้มจุนพันหายากเกาหลี
และทำแก้วน้ำไปให้ท่านประวิตรด้วย
แล้วก็ปรากฏว่าชาวบ้านก็อยากจะรวย
เออ
โอ้น่าจะจริงฮะ
น่าจะ
คือที่เกาหลีอะหายาก <laughs> พันธุ์นั้นอะ
แล้วก็ปรากฏว่า
ที่เกาหลีอะหายาก
มันต้องอยู่ในกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างไงผมก็ใจว่าคงจะไปซื้อไอ้ที่นี่
อ่า
บ่อทองผมเป็นคนเข็นไปเอง
เพราะว่า ใช่ไหม เพราะว่าอะไรเพราะว่าคือความรู้สึกของคนเนี่ยปลูกไผ่นี่กูต้องรวยแน่เลยก็เลยปลูกกันเต็มตอนนี้เต็มไปหมดเพราะว่าพันแจกฟรีอ่ะ
นั่นแหละ พืชวิเศษ
ใช่
นะพันแจกฟรีแต่ซื้อกันทีโอ้ยโอ้โอ้มันตอนนี้ก็เลย
ผมเชื่อ โอกาส
ทีนี้วกกลับมาเรื่องจะทำยังไงกับทางใต้เนี่ย
อืม
วันนี้ที่ว่าจุดชนวนขึ้นมาได้มาถอดบทเรียนเนี่ย
ซื้อ 20 เบิก <laughs> เบิก 80
เราก็กำลังมองถึงเรื่องอนาคตนะว่าสมมติว่า
อืม
อนาคตเราจะทำยังไงกับมันเนี่ยเราต้องจัดเสวนาและก็ต้องหันหน้ามาคุยกัน ไม่ใช่ว่าทุกวันนี้ต่างคนต่างทำกันอยู่ ถ้าถามผมนะผมว่าไอ้ตัวที่วิ่งอยู่ในตลาดทุกวันนี้ในภาคใต้นะ
อืม
ไผ่ผากเกือบ 100%
อืม อ่ะเดี๋ยวสิ ไผ่ผากคุณส่งเสริมให้คนใต้ปลูกไผ่ผากยากหรือได้หรือง่าย
คืออย่างน้อยคนที่ว่าจะกล้าตัดสินใจเนี่ยนะมันต้องบ้าในระดับหนึ่งระด
อ่ะ อ่า อืม
ับหนัก
อืมอืม
แล้วก็ เลิกคบกับยางพารากับปาล์มน้ำมันก่อน
อืม
ถ้าสมมติว่าจะขุดหลุมปลูกไผ่ผากเนี่ยเรื่องใหญ่นะเพราะว่าหันไปทางไหนมันก็เจอ
อ่า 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 อืม
แต่ว่ามันไม่ได้จัดระเบียบ
เข้าขึ้นมา
อืม
แต่ถามว่ารณรงค์ให้คนปลูกได้ไหมเราก็คุยได้
อ่า
ในรูปแบบที่เราบอกได้ว่า
มันเต็มเกินมันไม่ออก
ต้นทุนมันอยู่ยังไง
อ่า
ราคาซื้อขายมันอยู่ยังไงผลกำไรมันอยู่ยังไงผมคุยได้
อ่า
แต่เจ้าไปยุไอ้ก็ปลูกไอ้เขาตัดสินใจนี่คงยากแต่ว่า หลังๆมานี่ผมเริ่มคิดแล้วนะ
อ่า
ผมคิดว่าสมมุติว่าวันใดวันหนึ่งใครไม่ปลูกเนี่ย
อ๋อไม่ใช่ของพี่ อ่ะ
ผมจะเป็นคนปลูก
อ่าอย่างนี้นะ
ผมจะเป็นคนปลูก
ผมฟังจากคุณมาที่บอกว่าไผ่ผากเนี่ย ตลาดมันดีมันมีตลาดอยู่แต่ผมสนใจที่คุณพูดขึ้นมาคือเราอยากได้พันธุ์ที่มันเด่น
ครับ
หนึ่งหนา นะ ตรง
ครับ
หนาด้วยนะตรงด้วยนะมีจากลูกเมล็ด
ครับ ครับ ครับ
คัด
นี่คือปลูกได้พัน
เด่น ถ้าแบบนี้นะผมอยู่ภาคโน้นนะผมเชื่อว่าไผ่ผากเนี่ยมันชอบชื้น
ไม่มี
เออผมชอบชื้นมันชอบชื้น
ไอ้โจทย์ที่ไผ่ผากเนี่ยจากการที่ผมเจอไผ่มาทั่วประเทศอะนะ
ตอนเช้าเลย
อ่า
ผมว่าไผ่ผากเนี่ยเป็นไม้ไผ่ที่ว่าอายุสั้นที่สุด
จะมาอยู่แล้วอย่างตีไว้ก่อน
จำลอง
เพราะว่าเจอมันออกดอกอยู่ตลอดเวลา
ไม่ต้องใส่อะไรเลย
อืม
นี่พรุ่งนี้ไปวันนี้ไปก็ได้เจอดอก แต
อืม่
การที่มันจะออกดอกเนี่ยมันก็รุ่นของมันไอ้คำว่าอายุสั้นเนี่ยอย่างอื่นเป็นร้อยนะ
อ่า
ไผ่ผากตีกลมๆสัก30 30ก็เกินคุ้ม
อืม
<laughs> สมมติจะปลูกอ่ะ
อ่า อ่า
แล้วก็พี่สมมติว่าพี่จะหาในสายพันธุ์ที่ว่ามันนิ่งเนี่ยไม้ไผ่การสืบพันธุ์ของมันเนี่ยมีอยู่สองแบบ
อ่า อ่า
อาศัยเพศกับไม่อาศัยเพศ
อ่า
อาศัยเพศนี่ก็คือยอมรับความเสี่ยงอยู่แล้วว่ามันต้องมีกลายพันธุ์
อ่า
แต่ถ้าไม่อาศัยเพศคือแยกงงแยกอ้าวกิ่งตอน แต่คุณต้องดูไว้รู้ว่ากอที่จะเอามาเนี่ย อายุมันประมาณไหน
อายุเท่าไหร่แล้ว
อ่า
เราผมดูออกนะ
แล้วมันเดินมันนับต่อ
อ่าอ่า
ผมดูไม่ถึงกับต้องตัดหรอกดูลักษณะพฤติกรรมของมันว่าจาก1ไป2ไป3ไป4ไป5เนี่ยไม้ตัวนี้มาจากเมล็ดหรือมาจากเหง้าผมดูออก
อืม อืมอืม
ด้วยความชำนาญไม่ใช่เก่งเรื่องวิทยาศาสตร์อะไรมากมาย
อืม
อยู่กับไผ่มานาน
แล้วก็สมมติว่าคัดมาปุ๊บเนี่ย
อ่า
คือพี่ถามผมเนี่ยถูกต้องแล้วว่าทำเราจะหาสายพันธุ์ต้นนี้นั่นคือเราต้องการอะไร
อ่า
ไม้ไผ่ผากเนี่ย คือจีก็จริงแต่แกนโตกัวก็จริงแต่ว่าย่อยออกไปเป็นร้อยเป็นพัน
อ่าเข้าใจแต่การตัวก็เยอะ
แต่ว่าตัวที่ว่าใช้กันจริงๆเหมือนที่ผมบอกกันแหละไม้ไผ่ก็มันมีเล็กกลางใหญ่ก็ลวกผากกันอยู่ในเล็กในใหญ่แ
อ่า
อืม
ต่พอย่อยออกมาปุ๊บเป็นผากมันก็มีผากเล็กกลางใหญ่นะ
อืมอ่าอ่า
อืม
แล้วก็ราคามันก็แตกต่างตามขนาดนั่นแหละแ
อ่า
อืม
ต่ว่าถามว่า จะหาที่ว่ามัน สายพันธุ์ที่ว่ามันเด่นน่ะหาได้ไหมหาได้เยอะแยะไปไหม
อ่า อืม
คือแต่ว่าเราถาม
อ่า
พูดยากเราจะมารณรงค์ให้คนใต้ปลูกไผ่ผากเรื่องใหญ่
เอ๊ะภาคไอ้ไผ่เนี่ยพิธีกรภาคไหนที่ปลูกเยอะที่สุด
ก็ปราจีนบุรีครับปลูกมาเยอะ
ไม่ได้อีสานภาคเหนือมีปลูกเยอะ
มีครับผมมี
อีสานน้อยครับ
เป็นไผ่ลวกทางเหนือนะ
อีสานปลูกน้อยเพราะว่าความเชื่อเดิมๆของคนอีสาน
น่าจะไม่ปลูกไหมอะน่าจะอยู่บนป่าบนเขาไหมครับ
ธรรมชาติ
ไปลวกกันนะไผ่
เออ
ไผ่รวก
ลวกที่ทำตรงๆนะ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
น้อยน้อยน้อยที่จะปลูกปลูกก็จะเป็นแจกไปตามสวน
ไผ่ลวกมากอยู่โน่นเลยแถวลำปางอ่ะ
ไผ่ลวกแถว
ไร่นา
ใช่ไหม
ภาคตะวันตก
คือเอาแบบนี้กับผมวิ่งทั่วประเทศนะ
ลำปาง
อ่า
ไผ่แหล่งใหญ่ที่สุดอยู่ภาคเหนือเราจะไม่พูดเรื่องปลูก
อ่าอ่า อ่าไม่ต้องปลูกอ่า
แหล่งใหญ่ที่สุดอยู่ภาคเหนือแหล่งรองลงมาคือภาคตะวันตก
อยู่ในป่า
อืม
เมืองกาญ
นั่นคือของป่า
อุทัย
ของป่า
นี่พูดถึงป่า
แล้วก็ที่เหลือนี่กระจายไม่มี
แล้ว
อันนี้พูดถึงป่า
อีสาน
ที่การปลูกแบบปลาจีนเนี่ยก็คือ
ที่ประจินไง นี่คือปลูกเป็นไผ่ปลูกมีไผ่ปลูกกับไผ่ป่า
แล้วทำไมคนปลาจีนจึงมาปลูกไผ่
นั่น
อ่า
นี่
คำตอบคำถามดีมากคำถามดีมาก
ก็ ร้อยปีแล้ว
ไม่แน่เพราะอะไรมันต้องมีแรง
ไม่ผมตอบได้นะพี่ตอบได้หรือเปล่าไม่รู้นะ
อ่า
เออให้พี่ตอบก่อนให้พี่ตอบ
คุยก่อน
ไอ้พี่ตอบก่อนนะผมตอบ
ก่อน
ไม่เริ่มต้นสมัยก่อนเนี่ยเราเริ่มจากการปลูกไผ่ตรง
ได้นะ
อันดับแรก100 ปีที่แล้วครับ100
ตรงสีปาจีน
ปีที่แล้วเนี่ย
เขาเรียกตรงสีปาจีนใช่ไหม
ไผ่ตรงมันมาจากถ้าประวัตินะมาจากคนจีนเอาไผ่ตรงมาจากจีนเขาว่าอย่างนั้นนะเราก็ฟังมาเอามาปลูกที่ตรงปราจีนแล้วมันพอมีจำนวนก็เอามากินนั่นแหละแล้วค่อยๆขยายไปเรื่อยๆพอขยายไปเรื่อยๆเมื่อมันโตเพราะว่ามันมีโรงงานรองรับ
อ่า
นี่
อ๋
โรงงาน
เนี่ย
อนั่นแหละนั่นแหละ
รองรับ
มันต้องการ
นั่นแหละ
นี่ตอบได้ผมตอบได้นี่
นี่คือคำตอบ
ไม่
คำตอบแต่
เออ
ผมจะบอกให้ฟังนี่ไม่มีใครรู้นะผมอยู่โรงงานหน่อไม้มา
ผมตอบได้นะ
อ๋
15 ปี
เนี่ยตัวนี้ต้องการ
อเนี่ย
ผมเป็นลูกจ้างในโรงงานหน่อไม้15 ปี
ว่าจะ
แต่
ตอบสักหน่อยไหมปลาจีนทำไมถึงปลูกไผ่
เพิ่ม อ่าอ่า
ก็ต้องพูดถึงความต้องการนั่นแหละแล้วก็ปลาจีนเนี่ยมันเป็นตัวที่ว่า
อ่า
supply เรื่องอาหารเรื่องหน่อไม้แหละโรงงานหน่อไม้เนี่ยมันป้อนเข้ากรุงเทพมันอยู่ใกล้สุดเสร็จแล้วพอสักพักหนึ่งเนี่ย
เป็นโรงงานอยู่ใกล้ใช่
กิจกรรมเกิดขึ้นตรงที่ว่ามันแปรรูปเป็นนู่นนี่นั่น
อืม
ด้ามไม้กงไม้กวาดโรงงานอัดอยู่ตรงนั้นหมดเลย
อืมอืมอืม
อ๋อโรงงานอยู่
เผาตรงเผาถ่านอัดอยู่ตรงนั้นหมดเลย
เพราะ โรงงานมันต้องอยู่ใกล้แหล่งวัตถุดิบอยู่แล้ว
แล้วก็คนที่ว่าข้าสองข้างถนนเนี่ยดงบังอะไรแถวนั้นอ่ะ
โรงงาน
อืม
คือมันทำงานเกี่ยวกับซุ้มกับแคร่กับอะไรกับบันไดกระจายทั่วประเทศที่ดู supply มันอยู่ตรงนั้นคนถึงกล้าตัดสินใจปลูก
ใช่เพราะว่ามีตลาด
นั่นแหละ
หน่อไม้สมัยก่อนโรงงานมีเป็นร้อยโรง แต่เพราะผมวิ่งชลบุรีราชบุรีปราจีนบุรีโรงงานทั้งนั้นเลย
ทำต่อ
ผมเจาะลึกเฉพาะการผลิตหน่อไม้ ปี๊บกระป๋อง ส่งออก ส่งออกนะเราอยู่ถึงขั้นนั้นสุดท้ายแล้วพอปี37ถึง40 องค์ความรู้มันไม่มีใครรู้ว่าไผ่มันจะมีอายุ
ออกดอก
มันหมดอายุ
หมดอายุแล้วออกพอออกดอกตายปุ๊บโรงงานเจ๊งนะครับ
อ๋อ
เจ๊งเพราะมันไม่มีวัตถุดิบป้อน
ทั่ว ทั่วประเทศเลยท่านรองเพราะคุณไปซื้อเนี่ยที่นี่พัทลุงสมัยผู้ว่าสมพงษ์ศรียพันธ์น่ะซื้อมาแจกเป็นแสนต้นเลย
หลายหมื่นไร่
พอมาถึงปลูกปั๊บได้ปีเดียวก็ออกดอกเพราะมันออกมาจากปลาจีน
เออ เออ
มันต่อมาเลยมันต่ออายุมันไม่ได้เริ่มหนึ่งเออมันต่ออายุ
นั่นแหละ มันต่ออายุใช่ใช่มันต่ออายุ แปลกนะมันนับต่ออายุแล้วมันจำได้ยังไงอ่ะ
เออจำได้ไงอ่ะ
มันจำได้เอง
แม่ตาย
นี่แหละ
เออ
ก็คือตายหมดพร้อมกัน
DNA มันไง
ก็เลยเนี่ยผมก็เลยต้องถามกลับไงก่อนที่เราจะมาถามคนใต้เนี่ยต้องถามกลับเออมันเป็น
ก็นั่นแหละ
อันนี้
คือสมมติว่าทางใต้จะให้ตูมตามขึ้นมาแบบนั้นเราก็ต้องทำอะไรก็เห็น
พอ อืม
ทุกวันนี้
เขาปลูกกันเป็นหมื่นไร่นะเป็นหลายหมื่นไร่โอ้โห
เลยนะ ไปดูนะ
แต่ว่าเนี่ยพอปลูกแล้วตลาดเขาอยู่ใกล้เขาก็ส่งโรงแรม
เป็นกัน ใช่ส่งโรงงาน
ประเด็นนี้
ดูว่าที่หมิว
ที่ว่ามีโรงงานมีคนปลูกเยอะแต่ถ้าปลูกแล้วขายต้นน้ำขายโรงงานอ่ะมันก็คือถ้าเป็น
อ่า
ผ่านพ่อค้าคนกลาง
ถึงณจุดนั้นอ่ะมันไม่ได้ต่างกับยางพาราหรือว่าปาล์มน้ำมันถ้าคุณแค่คิดว่าคุณแค่เอาพืชอะไรมาขวางดินแล้วก็เดี๋ยวมีคนมาซื้ออ่ะคุณ ปลูกปาล์มเถอะ
แล้วที่ปราจีนเนี่ย
ปลูกยางเถอะไม่ต้องไปปลูกนั่น
ส่วนมากคนที่ปลูกเนี่ย จะมีพ่อค้าคนกลางหรือว่าส่งโรงงานโดยตรง
ตอนนี้มันเปลี่ยนไปแล้วครับ โรงงานปัจจุบันน่าจะเหลือไม่ถึง1-2%จาก100%นะ เพราะมันไม่มีวัตถุดิบไงกว่าพอไผ่มันตายเนี่ยกว่าจะได้พันธุ์ใหม่มาเนี่ยมันเป็น10 ปีโรงงานเจ๊งหมดเพราะมันไม่มีวัตถุดิบป้อนบางโรงผลิตหน่อไม้อย่างเดียว100%ไม่ทำอย่างอื่นเลย
แล้วทุกวันนี้การตลาดเนี่ยเขาที่ปลูก
มันไม่มีแล้วครับทีนี้
ไม่ไอคนที่ปลูกเขาก็ส่งยังไงก็ไม่
ก็ส่งโรงงานส่ง
แต่นี่ย้อนกลับมาครับว่าตอนนี้กลายเป็นกินสด บริโภคสดก็คือคุณไปส่งตลาดสี่มุมเมืองตลาดไทยถุงเป็น10 กิโลแล้วก็กระจายกันไปทั่วประเทศ
อาจรองรับแค่1/4
ที่เหลือก็เป็น
จริงๆแล้วมันจะมีโรงงานผลิตไม้กวาด
เฟอร์นิเจอร์อะไรพวกนี้นะ
เฟอร์นิเจอร์อะไรนี่มันก็เต็มไปหมดอะที่ปราจีน
อันนี้คือหน่อไม้เดี๋ยวผมกำลังพูดถึงเรื่องหน่อไม้
<laughs> ไอ้นี่เฉพาะเรื่องหน่อไม้
หน่อไม้
แล้วพวกโรงงานพวกนี้มีเยอะไหมที่ผลิตเก้าอี้โต๊ะอะไรในปราจีนเนี่ย
พวกนี้มันเป็นของอุตสาหกรรมพื้นบ้าน เป็นโอ้เต็มไปหมดเลยเป็นหมู่บ้าน
ทั้งจังหวัด
เป็นหมู่บ้าน
จังหวัด
มันทำมานานครับแต่มันไม่ได้พัฒนาขึ้นมาให้มันระดับอีกระดับหนึ่งซึ่งเราก็ยังคิดว่าจะเอาลำของลุงนายไปเนี่ยเพื่อเอาไปต่อยอดให้มันมีมูลค่าเพิ่ม
ทำแล้วก็
นะแต่ว่าทุกวันนี้มันก็คือเรามามองว่าเฉพาะปลาจีนอย่างเดียวเนี่ย ทำไมเอาแค่ปลาจีนเนี่ยผมก็มีคำถามอยู่ในหัวตลอดเวลาว่าไอเรารู้ว่าเฮ้ยรายได้ไผ่ดีดีกว่าเยอะด้วยแต่มีขออนุญาตพูดชื่อเลยยูคาทำไมยังปลูกทำไม
อืมนั่นแหละ
ยูคา 2-3 พันบาทดินก็เสียทำไมคุณปลูกทำไมคุณไม่ปลูกไผ่
อืม อืม
ไผ่เกษตรกรเรื่องหน่อเนี่ยผมไปเจาะเลยคุณปลูกหน่อนี่นะ20,000ต่อไร่ต่อปี
20,000ต้องขยันนะต้องทำอาจจะต้อง
แต่ก็ยังบอกว่าเขายังมีปลูกยูคาอยู่
หน่อนอกฤดูอะไรอย่างเงี้ย
ยูคาเขาก็คิดอย่างเดียวว่าได้ปลูกที่ปลูกขว้างก็ได้ก็นี่ก็คือเรื่องของปัจเจกบุคคลเราไม่สามารถที่จะให้ใครทุกคนเป็นหมอหมดเนี่ยลูกเป็นหมอใช่ไหมโอ้โหเป็นหมอดีเว้ยฉันอยากจะให้ทุกคนเป็นหมอหมดไม่ใช่แต่ฉันอยากจะขับรถเครื่องอะไรมันก็เป็นธรรมดา
ไม่แต่คนที่ปลูกยูคาอาจจะมีเป็นหมื่นไร่ก็ได้
เป็นธรรมดา ก็อาจจะเป็นไปได้
แล้ว ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นอย่างนั้นไงคือเขาพอเพียงไง
เป็นไปได้
ใช่ใช่ใช่
ไร่ละ 2,000 อ่ะเขาพอเพราะว่าหมื่น
เขามีเยอะ
เขามีเยอะๆครับเขามีเยอะๆ
ไร่ ใช่ไหม
พอ
ก็เหมือนคนรวยอ่ะถึงจุดอ่ะทำไมเขาต้องการแค่แบบว่า3%
ภาค
4%ต่อปีอ่ะ
บางทีเขาก็ไม่อยากเริ่มใหม่
ของพันล้านอ่ะ 3-4% ก็เยอะแล้ว
อยากเริ่มใหม่มาปลูกไผ่มียูคาแล้วก็อยากเริ่มใหม่มาปลูก
ถูกไหมอ่ะ
ไม่
ไผ่
เหมือน
ก็ธรรมดาอยู่แล้ว
เหมือนเนี่ยที่สตูลที่เขาปลูกอะไรไม้ที่อีสานที่หายากกันที่เขาขโมยตัดนะ
พยุง
อ๋อ
พยุงอ่ะพวกนี้
ไม่คือธรรมดาอยู่แล้วครับ
ไอ้นั่นพวกคนรวยมันปลูกก็ แล้วผมต้อง25 ปี20 ปี30
มันไม่มีใครที่จะเห็นด้วยทั้งหมดนี่เรื่องปกติ
ไม่มีใครรู้อนาคต
ไม่ เรื่องปกติแต่เพียงแต่ว่าถ้าเกิดเรามาคุยกันเรื่องไผ่ว่าเฮ้ย ภาคเราเนี่ยมีปัญหาเรื่องรายได้แล้วนะ ใช่ไหม
ใช่
ปาล์มยางเรื่องมีปัญหาแล้วนะ
จบแล้ว
จะเอาอะไรเข้ามาแทรกเอาอะไรเข้ามาทำบางคนเรื่องทุเรียนเลยแต่ก็อีกยาวแหละบางคนก็ไม่เอาใช่ไหมล่ะครับก็ไม่เอา
พี่เคยคิดอะไรบ้างไหมว่าทางใต้ที่ลงมาเนี่ยรู้สึกว่านิสัยคนใต้นี่จะแตกต่าง
อ่ะ อ่ะ อ่า
เวลามันจะเอาก็ตุ้มตามตุ้มตามขึ้นมาเวลาเบื่อมันทิ้งเลยนะ
เนี่ยเหมือนเนี่ยอันนี้พูดถูกเลยเนี่ย
เออทิ้งเลยนะ
เออ
ไอ้ป่าเชิงรักเนี่ยรัฐให้ไป3-4 ไร่แต่มีเงื่อนไขว่าห้ามไปตัดอะไร
อ่า
อ่า
สุดท้ายทุกวันนี้แถวศรีนครินทร์มันตัดหมดแล้วก็พอเวลาไปจับกุมผิดเงื่อนไขมันบอกมันไม่ได้ตัด
อ่า
กลายเป็นว่าตั้งมันปลูกทุเรียน
เออ
พอทุเรียนเสร็จมันสิ่งที่ตามมาก็คือน้ำ สารเคมีมันก็ลงมาจากเนื้อ
อืมครับผม
แต่พอเราไปบอกว่าคุณผิดเงื่อนไขสิ่งที่คนใต้บอกว่าไงผมไม่ได้ตัดนะ
เออ
พอเราจะไปสั่งลุกเรื่องถึงฟ้องศาลปกครองเราต้องมีกระบวนการขั้นตอนนี่
พอเข้า
อ่า
คือนิสัยคนใต้
กระบวนการนั้นมันยุ่งยาก
กลายเป็นว่ามันก็เริ่มตอนนี้ทุเรียนมันบูมเลย
อืมใช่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 
ที่ไหนตอนนี้ตัดยางปลูกทุเรียน
เออ
ไอ้นี่คือคนใต้
นี่เรื่องใหญ่เรื่องใหญ่
เหมือนตอนเนี้ย ส่วนมากจะตัดยางแล้วปลูกทุเรียน
ใช่ใช่
เอาพูดได้จะ
แต่มุมมองผมนะผมก็มองข้ามช็อตไปอ่ะก็ยางก็ช่วงที่มันราคาดีอ่ะคนก็ปลูกกันเยอะ
อ่า อ่า
สักพักมันมีลูปมีรอบของมันอ่ะวัฏจักรของมันอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไข่จะบูมตอนไหน
วัฏจักรหมุนมา
คือผมไม่ได้แช่งนะแต่ผมมองว่าเดี๋ยวทุเรียนก็จะเจอปัญหาคือแบบว่ายังไงอ่ะจีนแค่พลิกนิดเดียวอ่ะเราไม่สามารถเปลี่ยนเป็นทุเรียนผงเปลี่ยนเป็นทุเรียนอะไรอย่างเนี้ย
เราไม่มีโรงงาน
อ่าใช่ใช่ใช่เราไม่มีโรงงานไม่มีนะ
เราไม่มีการแปรรูป
แล้วคู่แข่งไงคือเดี๋ยวเนี้ย เรามันไม่ใช่ประเทศไทยแค่ประเทศไทยไงเราอาเซียนเราอะไรใช่ไหมยางพาราหรือว่าปาล์มน้ำมันอ่ะเราจะแบบว่า นั่นแต่เราไม่ได้ก็นำเข้ามาดิก็ประเทศเพื่อนบ้านเขาค
อืมุ
ณ5 บาทคุณอยู่ไม่ได้มาเล2.50 บาทเขาอยู่ได้อะไรอย่างเงี้ยทุเรียนก็เหมือนกัน
อืม
ไม่รู้เลยแต่ว่านะเยอะแล้ว
เดี๋ยวมีเวียดนามมีอะไร
ไม่แต่ว่า
แล้วเดี๋ยวคนก็จะหันหาพืชวิเศษอยู่เรื่อย
ทุเรียนที่นี่แปลกนะ ไอ้ยะลามันดีรัฐไปส่งเสริมห้องพิษอ่ะจากไอ้
อ๋อไปทำห้องพี่อ่า
แล้วก็ราคามันแล้วก็มันจะสมมติตัดมิถุนาเนี่ยเราก็จะส่งช่วงช้อปปิ้งเดือนมกรา
อ่า
ราคามันได้ดีแต่ว่า
ต้นทุนอ่ะ
ไอ้ต้นทุนก็คือรัฐออกให้แล้วก็
เออนั่นแหละ
แล้วก็นั่นแล้วก็ดูแล
นั่นแหละรถอุ้มไอ้รัฐอุ้มอ่ะทำให้ส่งเสริมช่วงไหนอ่ะเจ๊งก็เหมือนส่งเสริมคนเลี้ยงปลาดุกอยู่ดีๆอ่ะ ไอ้รัฐส่งเสริมแจกปลาดุกไอ้ชาวบ้านไปวันละ200เลี้ยงปลาดุกแล้วไอ้พวกนั้นไม่มีต้นทุนอะจู่ๆมันก็เทขาย20 25 บาทไอ้พวกเลี้ยงปลาดุกกูซวยอีกแล้ว
อืม อืม
รัฐส่งเสริมอ่ะกูซวย
ไม่เพราะว่าอะไร ไม่เพราะว่า
อ่า
ไอ้รัฐส่งเสริมก็ส่งเสริมแต่พื้นที่สามจังหวัดมันมองหลายมิติ
อ่า
การไอ้นี่คือเครื่องมือที่เข้าถึงมันหลายเรื่อง
มันก็มันมีใช่
มัน
ฐานเสียงไง
มัน
ลึกความมั่นคง
มันเวลาเขามองมันต้องหลายมิติไงสามจังหวัดเพราะว่า ไอ้ห้องพวกนี้ก็จะไปตั้งในพื้นที่สีแดงหมดแต่ว่าสิ่งที่ได้ก็คือรับซื้อไอ้ของชาวบ้านราคา
ไอ้ของชาวบ้านอ่ะ
ไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลางไอ้คนรับซื้อถือว่ามึงวิสาหกิจชุมชนนี้ก็ไปบริหารกันรับซื้อมาแล้วก็ไปส่งตอนช้อปปิ้งเดือน
ใช่ เข้าห้องเย็นห้องเย็น
มกราไอ้เนี่ยที่พัทลุงมันจะไม่มีเพราะว่ามิติมัน
ไม่มี
คนละมันแตก
ไม่
คนพัทลุงส่วนใหญ่ช่วยตัวเอง
ต่าง
ใช่
อืม
ช่วยตัวเอง
คือถ้าจะให้คบขายกันเองพวกโลจิสติกอะไรพวกนั้นก็ไม่ถึงหรอก
อ่า เพราะว่าพอนั้นเสร็จปุ๊บเราก็จะได้เป็นเครื่องมือที่เข้าสู่ชาวบ้านบางทีมันหลายมิติอะเวลามองแล้วเป็น
ว่า
นี่ท่านอยู่2 เดือนเดี๋ยวท่านอยู่หลายเดือนท่านจะรู้เยอะเยอะ
ทำอย่างไร
อยาก
เลย
นะ
รู้ว่าทำอย่างไรน่าจะอย่างกัน
คือถ้าประเด็นนะผมมองว่าไม่ว่าเราจะแหกปากยังไงอ่ะคนก็ไม่นั่นคือสู้แบบเดินเนี่ยผมก็ส่งเสริมแต่ส่งเสริมแบบเงียบๆอ่ะกูเดินให้ดูอ่ะกูทำให้ดูอ่ะกูรวยให้ดูอ่ะ
อ่า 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 เออเออเออฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ
เออ